แล้วพวกเราจะเชียร์ใคร บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแล้วพวกคุณจะเชียร์ใครบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแล้วพวกเราจะเป็นใครบุรีรัมย์ยูไนเต็ดปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
ครับวันนี้เราก็มาเชียร์บุรีรัมย์กันนะครับผมนะครับเป็นคนสุโขทัยครับผมแต่ว่ามาทำงานอยู่ที่นี่ครับ ติดตามบุรีรัมย์มานานแล้วครับผม
มาจากพิจิตรค่ะพี่ ก็เชียร์บุรีรัมย์มาหลายฤดูกาลแล้วค่ะ
ค่ะมาจากเชียงรายค่ะก็เชียร์ตามแฟนค่ะ
ก็วันนี้นะคะก็ให้กำลังใจนักเตะทุกท่านเลยนะคะ ก็ขอให้ได้3แต้มกลับไปบ้านนะคะ สู้ๆค่ะ
ฤดูกาลนี้เราต้องแชมป์ครับผม
กองหน้าแต่ละคนไม่ไวสัตว์มันยากที่จะหาตัวจริงมาไล่จับเยี่ยกองเชียร์นั้นยิ่งใหญ่ที่สุดในไทยลีกจะปีกซ้ายจะปีกขวาจะหาใครมาเทียบอีกว่าพวกกูสกาวแต่ทำไมต้องหลบหลีกอะไรก็กลัวอะไรก็กูจะเอายังไงกับพวกกูอีก
สายฟ้าของพวกกูกำลังจะฟาดลงไปที่คอมันรุนแรงหนักหน่วงยิ่งกว่าขวานของเทพทอถ้าพวกที่ใจไม่ถึงขอร้องอย่าเกะกะเพราะที่พวกกูรวมตัวไม่ใช่เพราะเงินแต่เพราะเพื่อชัยชนะ
รู้สึกยินดีนะครับ ถึงแม้ว่า ผมกับแฟนนะครับจะอยู่ที่สัตหีบนะครับแต่ว่าเราก็มีหัวใจที่เชียร์บุรีรัมย์นะครับก็เคยมีโอกาสได้ไป สนามช้างอารีนานะครับที่บุรีรัมย์นะครับก็ไปเห็นความยิ่งใหญ่ ของสนามบุรีรัมย์รูปเกมนะครับจากที่เคยดูมานะครับทีมราชนาวีก็แข็งแกร่งขึ้นจากปีที่แล้วนะครับแต่ว่าก็ยังมั่นใจครับในศักยภาพของบุรีรัมย์นะครับมั่นใจว่ายังไงก็ต้อง ชนะแน่นอนครับวันนี้ผลงานนะครับในทุกๆแมตช์นะครับของบุรีรัมย์นะครับเราทั้งสองคนนะครับก็ตั้งใจที่จะไปเชียร์ให้ได้ทุกแมตช์นะครับเท่าที่จะทำได้นะครับแล้วก็ดีใจอย่างมากดีใจจริงๆดีใจที่สุดเลยที่วันนี้มาเตะถึงที่สัตหีบนะครับแล้วก็พวกเราทั้งสองคนก็จะตามเชียร์ทีมบุรีรัมย์ตลอดไปนะครับ
ดูบอลให้สนุกพี่น้องประเทศไทยร่วมเชียร์ร่วมใจให้ฟุตบอลนั้นไปไกลผู้ที่มาเยือนจะถูกสะกดมันอิทธิฤทธิ์ของผีพรายความปราชัยจะถูกยัดเยียดให้กับผู้ที่เข้ามาย่ำกรายพวกกูจะสวมวิญญาณเป็นนักสู้อมตะตำนานเขาทรายนี่คือปราสาทสายฟ้าไม่ใช่ปราสาททราย
แล้วพวกเราจะเชียร์ใครบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแล้วพวกคุณจะเชียร์ใครบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแล้วพวกเราจะเป็นใครบุรีรัมย์ยูไนเต็ดปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
ขอเสียงปรบมือต้อนรับนักฟุตบอลทั้งสองทีมครับ วันนี้สโมสรฟุตบอลราชนาวี เปิดบ้านต้อนรับปราสาทสายฟ้า บุรีรัมย์ยูไนเต็ด
เฮ้ย มีสมาธิมุ่ง มั่น
Concentrate, have desire to play.
ช่วยกันเล่นช่วยกันไล่ทุกอย่างอยู่ที่ใจเฮ้ย
Help each other, help pressing, everything down to your desire.
3 แต้มวันนี้เพื่อทีมออกไปอีกเป็นจ่าฝูงต่อไปเพื่อเป็น
Get 3 points today.
แชมป์
Team first position for champion.
ตั้งสมาธิด้วยกัน1 2 3
เราสูญเสียผู้สนับสนุนหน่วยเนวี่ซีลไปหนึ่งนาย ขอให้พวกเราสงบนิ่งและส่งดวงจิตนะครับไปถึงดวงวิญญาณของผู้กล้าผู้เสียสละคนนี้ จ่าเอกสมานกุนัน สโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ทำประตูโดยผู้เล่นหมายเลข 40 ดิโอโก้ ลุยซาโต
แผ่นดินของโบราณ มีตำนานปราสาทพนมรุ้งพระเจ้าชัยสุริยะวรมันสร้างเทวสถานณยอดเขาสูง